สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วงผ่านจากจังหวัด เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมามีรถหนาแน่นค่ะเช่นเดียวกับถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาบางจุดนั้นมีรถติดสะสมโดยเฉพาะบริเวณจุดพักรถของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงที่ตั้งอยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาก็เต็มไปด้วยรถของประชาชนที่มาจอดพักหลังจากเดินทางไกลแล้วก็เดินทางกลับมาจากหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่ 2 มีประชาชนนำรถยนต์ส่วนตัวมาส่งญาติพี่น้องเพื่อเดินทางกลับไปทำงานในวันพรุ่งนี้ซึ่งบริเวณชานชาลาก็มีผู้โดยสารจำนวนมากค่ะมายืนรอเข้าแถวซื้อตั๋วรถโดยสารสาธารณะคาดว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะก็จะมีประชาชนมาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะจำนวนมาก ที่จังหวัดบุรีรัมย์การจราจรบนทางหลวงหมายเลข 348 ช่วงอำเภอโนนดินแดงเชื่อมต่อกับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วปริมาณรถหนาแน่นค่ะแต่ก็ยังคงเคลื่อนตัวได้คาดว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงค่ำวันนี้นะคะจะมีรถสัญจรเดินทางกลับหนาแน่นมากขึ้นหลังทยอยเดินทางกลับกรุงเทพรวมทั้งจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ตำรวจสภ.โนนดินแดงก็ต้องสลับกันเข้าเวรอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็วางแผนเตรียมเปิดช่องทางพิเศษเพื่อที่จะเร่งระบายรถไม่ให้รถติดสะสมหากปริมาณรถหนาแน่นมากขึ้นค่ะ ขณะที่การจราจรบนถนนพระราม 2 ขาเข้ากรุงเทพช่วงกิโลเมตรที่ 28 ตำบลมหาชัยและช่วงกิโลเมตรที่ 30 ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครช่วงเช้าที่ผ่านมายังไม่พบปริมาณรถสะสมนะคะยังคงสัญจรได้อย่างคล่องตัวแล้วก็ทำความเร็วได้ตามปกติเมื่อเทียบกับเมื่อวานส่วนใหญ่ก็เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรวมทั้งยังมีรถบรรทุกวิ่งอยู่บนเส้นทางเป็นระยะระยะค่ะ ก็คาดว่าปริมาณรถสะสมจะเพิ่มขึ้น ตั้งแต่ช่วงบ่ายต่อเนื่องจนถึงค่ำเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะคะโดยตำรวจก็เตรียมแผนการจราจรเอาไว้หากพบปริมาณรถสะสมจำนวนมากก็จะมีการเปิดช่องทางพิเศษบนถนนพระราม 2 เพิ่มอีก1ช่องทางจราจรค่ะ ซึ่งภาพรวมเวลานี้ถนนพระราม 2 การจราจรยังคงคล่องตัวได้ดีส่วนโครงการก่อสร้างทางยกระดับบนถนนพระราม 2 ที่หยุดดำเนินการชั่วคราวไปตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน วันนี้ก็ยังหยุดทำงานต่อค่ะแต่ว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่คนงานจะกลับเข้ามาทำงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ